ยรีวิว เตยหันหน้า
เร็วดิ มันต้องให้แห้งก่อนนะ
ไปนั่งเป่าพัดลมนู่น
ไม่ได้ความมันลง
มึงกูยังทาไม่ทั่วปากเลย
ก็ทาให้ทั่ว ถ่ายตูด
เอาตูดไว้
ถ้ามันจะลำบากขนาดนั้น
นี่ มึงอะ เตย
รีวิวค่ะรีวิว
รีวิว
รีวิวลิปลอกนะคะ สั่งโดยตรงจากร้าน ขายของใช้ <laughs> เหนื่อย ร้านขายพวกอะไรรถยนต์
บ้านมึงดิ
<laughs>
ถ้าจะลำบากขนาดนั้นเตยไม่ต้องมือป้องหรอกเขาเห็นกันหมดแล้วนะ